จังหวัดตาก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมสนธิกำลังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือชาวจีนฮ่องกงที่ถูกหลอกจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชายแดนไทยเมียนมา จังหวัดตาก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม พร้อมคณะเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าช่วยเหลือชาวจีนฮ่องกงที่ตกเป็นเหยื่อที่ถูกหลอกไปค้ามนุษย์และร่วมขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ณ บริเวณชายแดนไทยเมียนมา อำเภอพบพระจังหวัดตาก โดยกระทรวงยุติธรรมได้สนธิกำลังร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อตรวจสอบข้อมูลการเดินทางเข้าออกประเทศไทยของชาวจีนฮ่องกงรวมทั้งได้ประสานความร่วมมือเพื่อติดตามชาวจีนฮ่องกงที่ตกเป็นเหยื่อในขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ของจีนที่ตั้งอยู่ในประเทศเมียนมา และได้รับตัว Miss.CHUI SUET-YI กลับยังประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้ลงพื้นที่อำเภอแม่สอด จังหวัดตากเพื่อประชุมหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมถึงได้พูดคุยให้กำลังใจกับผู้เสียหาย อีกทั้งการป้องกันและปราบปรามขบวนการค้ามนุษย์และอาชญากรรมข้ามชาติเป็นหนึ่งในนโยบายสำคัญของรัฐบาลที่ต้องเร่งดำเนินการอย่างเต็มที่ด้วยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนทั้งในประเทศและระหว่างประเทศ เพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ที่ตกเป็นเหยื่อรวมทั้งนำผู้กระทำความผิดลงโทษต่อไป
ตอนนี้ก็ขอให้มีการสอบสวนในการประสานงาน ก็ทางประเทศต้นทางคือเราในเบื้องต้นเนี่ยอาจจะเขาอาจจะถูกหลอกมาแล้วก็ให้ผ่านทางประเทศไทยเป็นทางผ่านแต่ต้นทางถูกหลอกโดยประเทศอื่นซึ่งเดี๋ยวเราจะขอดูแลซึ่งขณะนี้มาตรการเวลาจะออกไปอาจจะดูว่าเป็นเส้นทางธรรมชาติหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอให้มีการสอบสวนก่อนแต่ในในฐานะที่ดูเชิงนโยบายก็อยากจะมารับรู้ข้อมูลเพื่อให้ให้เกิดในเวลาการแก้ไขจะได้เห็นภาพซึ่งเราต้องป้องกันไม่ให้เกิด
ภาพข่าวทีมข่าวจังหวัดตาก PP News Thailand รายงาน ด่วนครับ ท่านใดสนใจบ้านสวนที่สงบเงียบสวยงาม อยู่อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา จำนวน ห้า ไร่ สาม งาน ห้าสิบหก ตารางวา ขายเหมาในราคา ห้าล้านเก้าแสน บาทถ้วน ไฟฟ้าน้ำประปาพร้อม สนใจติดต่อโทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 หรือ ไอ ดี ไลน์ ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ สาม แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด
ขายที่ดินเปล่า อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ที่ดินอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านจัดสรร ใกล้มอเตอร์เวย์ ขาเข้าพัทยาระยองกรุงเทพ ทั้งหมด สิบสอง ไร่หนึ่งงานหกสิบ ตารางวา เสนอขายไร่ละหกล้านห้าแสนบาท ที่ดินสวย ทรัพย์ดี ราคาถูก สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอดีไลน์ ต้น ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด
ขายที่ดินด่วนขนาด เก้า ไร่ สาม งาน สามสิบห้า ตารางวา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ติดกับหมู่บ้านจัดสรร ที่ดินอยู่ตรงข้าม น้ำไฟสะดวก โฉนดลอยพร้อมโอน เสนอขายเหมาราคา สี่สิบห้า ล้านบาทถ้วน ที่สวยทำเลดี เหมาะสำหรับทุนที่ต้องการหาที่ใกล้ๆตัวพัทยา สนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สวัสดีครับ ขายที่ดินเปล่าขนาดพื้นที่ หนึ่งร้อยสอง ไร่ อยู่จังหวัดปทุมธานี ที่ดินแปลงนี้มีความสวยงามอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยชินวัตร อยู่ใกล้กับไทยคม ใกล้กับ ซี พี ด้านข้างติดกับที่ดินของท่านเนวินชิดชอบ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีต ห้าร้อย เมตร การสัญจรสะดวกสบายทางเข้าออก เข้าได้หลายทาง เหมาะที่จะลงทุนสร้างโรงงานหรือโกดัง หรือหมู่บ้านจัดสรร เราเสนอขายในราคาไร่ละ หนึ่งล้านสามแสนบาทถ้วน สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ ไอ ดี ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่งเก แปด ด่วนครับ เสนอขายที่จัดสรรในการเคหะหนองจอก เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร มีขนาด สิบเก้าจุดห้า ตารางวา ราคาประเมิน หกพันห้าร้อย บาท ต้องการขายในราคา สี่แสน บาท ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ น้ำไฟประปาพร้อม พร้อมปลูกสร้างได้เลย สนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด ขายที่ดินด่วนจำนวน สี่สิบหก ไร่ติดถนนเส้น สองสี่ สายโชคชัยเดชอุดม ถนนสี่เลนติดกับโรงสีข้าวไพรบึง ติดกับเต็นท์รถมือสอง ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ ฝั่งตรงข้ามเป็นปั๊มน้ำมันปตท.เหมาะสำหรับที่จะสร้างโรงงานหรือปั๊มน้ำมัน ทำเป็นลานจอดรถก็ได้ หรือทำเป็นลานรับซื้อมันสำปะหลัง หรือยางพาราก็ได้ ขายในราคาไร่ละ หนึ่งล้านบาท สำหรับทุนใดสนใจติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด
ขายกิจการร้านอาหารพร้อมที่ดินและบ้านพักอาศัย ติดแม่น้ำโขง วิวสวยบรรยากาศดี เหมาะสำหรับทำร้านอาหารหรือโรงแรม ตัวบ้านมี สาม ห้องนอน แอร์ครบทุกห้อง พื้นที่ใช้สอย สาม ชั้น ขนาด สี่ร้อยยี่สิบแปด ตารางวา พร้อมร้านอาหารรองรับลูกค้าได้ สองร้อย คน ทั้งห้องแอร์และโซนชมวิว กิจการเปิดมานาน สิบหก ปี มีลูกค้าประจำทุกวัน พร้อมอุปกรณ์ครบ เดินหน้าต่อได้ทันที ขายเพียง สิบสาม ล้านบาท เจ้าของขายเอง ยินดีให้นายหน้า ค่านายหน้า สามเปอร์เซ็นต์ สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ ไอ ดี ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด มาชมสถานที่จริงก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะ อย่ารอช้า ทรัพย์ดี ทำเลเด่น วิวแม่น้ำโขงสวยที่สุดในโขงเจียม